สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้าไม่ได้มาเยาะเย้ยหมารับใช้นะคะ หมารับใช้ทั้งสองตัวนะคะ มึงควรที่จะพิจารณาได้แล้วนะว่า ไอ้ลูกพี่มึงแบบนี้เนี่ย มึงยังจะเคารพและนอบน้อมมันอยู่เหรอ ถามจริงๆเหอะ ทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้ นะ ขนาดเรื่องแค่มึงไปก่อเรื่อง พวกมึงไปก่อเรื่องเลวๆเนี่ย กูบอกมึงแล้วไง กูเคยพูดแล้วว่า มันจะมาช่วยเหลือมึงไหม ถ้ามึงติดคุกอะกูถามมึง อันนี้กูพูดตรงๆนะ เพราะว่ากูเป็นคนตรง ถ้ามึงติดคุกเนี่ย ไอหมาคนที่ไม่มีขนนี่ไอหัวหน้าของมึงเนี่ย มันจะมาช่วยเหลือมึงไหม สิ่งที่มึงทำเร็วๆเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้สั่ง นะ ถ้าเขาไม่ได้สั่งมึงไปทำอะนะ ถ้าไอหัวหน้ามึงเนี่ยไม่สั่งมึงไปทำเนี่ย มึงจะทำไหม มันคิดว่ามันไม่ได้สั่งมึงแสดงว่ามึงคิดเอาเอง ถ้ามึงคิดเอาเองเนี่ย มันก็ไม่มาช่วยมึงหรอกกูจะบอกให้ มันก็ต้องเอาตัวรอดของมันสิ ขนาดตัวมันเองนะ กูจะบอกให้นะหมารับใช้ มันยังไปเช่าบ้านอยู่เลยนะภาษาอะไร มันจะมาช่วยมึง คดีความต่างๆเนี่ย โดนอะไรนะ ไม่สำเร็จเลยสักเรื่องหนึ่งไง มึงเห็นลุงพลหรือยัง เห็นนางว่าลุงมันทำคดีให้ลุงพลน่ะ ไม่เคยรอดเลยสักคดีหนึ่ง ติดแงบติดแงบติดแงบดีอย่างเดียวลุงพลไม่ติดคุก จริงไหมคะ FC แล้วกูถามมึงหน่อย พวกมึงอะ ที่ไปนั่งรับใช้เหมือนจะกราบแทบตีนเขาเนี่ย มึงยังไปให้เกียรติมันเหรอ อ๋อ ก็ถือว่าชาติที่แล้วเนี่ย นะ มึงเป็นลูกจ้างมันไง มันก็เลยแบบนี้แหละนะ ต้องยอมรับสภาพให้ได้ จะบอกให้ ควรจะคิดได้แล้วว่า ลูกพี่มึงมันเห็นแก่ตัวขนาดไหน มึงเป็นเดือดเป็นร้อนน่ะ มันเคยไปช่วยมึงไหม มันเคยไปดูไหม มันมีแต่บอกว่า อุ๊ย เหนื่อย เหนื่อยมากเลยนะ โชคดีนะน้อง โชคดีนะน้องทั้งสอง พี่ไม่ได้ไป พี่ฝากจดหมายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านก็คงไม่ใจร้ายหรอกนะ อะไรประมาณเนี้ยนะ พี่ฝากจดหมายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านคงไม่ใจร้ายกับเธอสองคนนะ แค่นี้เหรอ แล้วเป็นใครเหรอ ฝากจดหมายไปมันจะได้เรื่องอะไรเหรอ นอกจากมึงเอาตัวไปด้วย ไปเคลียร์ให้มันจบๆไปซะ จะเอายังไง เพราะว่าไอ้สองตัวนี่มันสร้างเรื่อง ไอ้หมาตัวนึงเนี่ย ไอ้หมารับใช้หนึ่งตัวเนี่ย ที่มันเป็นผู้พันกำมารอเนี่ย มันไปสร้างเรื่อง ทำไมมึงไม่ไปเคลียร์ช่วยมันล่ะ ฮะ แต่ฝั่งกูเนี่ยใจดีที่สุดแล้วนะ นะ พวกมึงมาหาเรื่องกันเอง นะจะให้เขายอมความให้มึงอ่ะจะมาขอโทษซึ่งมันง่ายเกินไปสำหรับพวกกู มันต้องเอามึงเป็นตัวอย่าง มึงจะได้ไม่ไปทำพฤติกรรมเลวๆอีกแล้วก็ไม่ได้กลับมาทำพฤติกรรมเลวๆให้กับคนอื่นอีกแบบนี้ กลาง กูไม่กลัวใครแม้แต่ศาลมึงยังไม่กลัว สมน้ำหน้าแล้วมันก็เหมือนบทเรียนให้กับมึงไง นะไอ้หมารับใช้ นะแต่กูบอกเลยว่า ไอ้ลูกพี่คนนี้ของมึงเนี่ย ไม่เคยมีความรักให้กับมึง มีแต่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะถ้ามันรักมึงจริงอ่ะมันจะต้องออกมาปกป้องมึงไม่ใช่ว่าโอ๊ยน้องพี่ต้องขอโทษด้วยนะ พี่ได้ทำเรื่องส่งไปแล้วเนี่ยส่งจดหมายไปแล้วหวังว่าท่านผอ.เนี่ยคงไม่ใจร้ายไส้ละกรรมนะ เนี่ยแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอหมารับใช้ มึงลองดูสิมึงลองเอาไปคิดพิจารณาสิว่ามึงควรจะอยู่หรือควรจะไปอ่ะกูถามจริงนะกูไม่ได้มาเยาะเย้ยนะเว้ยแต่ในสิ่งที่มึงทำมึงก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มึงไปขู่ไปเดินตามช่างตั้ม เดินตามพี่นาที มึงก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ ถ้าเป็นลูกผู้ชายแมนๆจริงยอมติดคุกก็ต้องยอม นะเอาเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นเขาเห็นว่ามึงจะได้ไม่ต้องทำชั่วอีกไม่ต้องกลางอย่างนี้อีกเดินไปขู่ชาวบ้านเขาอีก นะอย่ากลางอย่าเกรง เป็นยังไงล่ะ ขนาดลูกพี่มึงยังไม่เอาอะนะภาษาอะไรใครเขาจะเอามึง ถามหน่อย น่าสงสารน่าเวทนาดีไหมวะ มีลูกพี่เหี้ยๆแบบนี้อ่ะก็เสียใจด้วยนะบังเอิญลุงพลของพวกกูเป็นคนดีนะลุงพลของพวกกูเป็นคนดีไม่เคยทิ้งให้ใครอยู่ข้างหลัง กูจะบอกให้ อย่างน้อยเนี่ยลุงพลก็โทรมาคุยแต่ไอ้นี่โทรมาคุยแถมบอกเฮ้ยเสียใจ อะไรนะบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยคดีเยอะมากเลยอะเหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยมันจนไปไม่ไหวจริงๆนางสารเนาะนางสารพวกมึงอะ กูเหนื่อยมากเลยเหนื่อยเหี้ยอะไรกูเห็นมานั่งด่าป้าแตนผู้หญิงคนนี้นะวันนี้เป็นอะไรครับ FC นี่เหรอเหนื่อยของมึง มึงเหนื่อยภาษาอะไรมึงหลบหลีกมากกว่ามึงหลบหลีกมากกว่ามึงจะไม่ไปช่วยไอ้น้องสองตัวของมึง นะไอ้หมารับใช้มึงมึงจะหลีกเลี่ยงตรงนี้ นะ เห็นแก่ตัวมึงน่ะกูบอกเลย นะ หมารับใช้โดนคดีความเนี่ยมึงยังไม่สนใจเลยแค่เขียนจดหมายไปแล้วเขาจะช่วยอะไรมันได้ ถามหน่อยสินะ อีลาตายด้วยมึงออกมาปกป้องสิเขาทำให้พวกมึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมึงใช้มันขนาดนี้แล้วเนี่ยมึงก็ต้องออกมาช่วยมันสิวะ ออกมาสิเอาเงินมาสินะยังไงอ่ะมันไม่รอดแน่คดีนี้นะกูจะบอกให้ นะและอย่ากลางอีกอย่าเก่งอีก นะขนาดน่ะไอหัวไม่มีขนน่ะ มันไปทำเรื่องกับลุงพลกี่คดีแล้วไอสัตว์เขาก็ต้องไปตามไปทุกครั้งลุงพลไม่เคยไปอ้อนวอนพวกมึงด้วยซ้ำ ติดคดีไข่ก็ไม่เคยไปอ้อนวอนก็ไปตามกฎหมายไปตามหมายเรียกไปตามหมายเชิญกูไม่เห็นจะต้องไอ้ผมมาขอโทษนะผมมาขอเคลียร์นะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีฮะชัยพลไม่มีฮะ แต่มึงเป็นไง มึงก็เป็นแค่หมารับใช้ไง ไม่มีค่าอะไรสำหรับมันไงถ้ามึงมีค่าอะไรสำหรับมันน่ะ มันไปเอามึงออกมันหาคนไปช่วยมึงแล้ว นะไอ้หมารับใช้อย่างโง่ เอาสมองที่มึงไม่ได้แดกปลาเนี่ยเอาไปนั่งพิจารณาดูว่า ไอ้ผู้นำของมึงเป็นเหี้ยๆแบบเนี้ยมึงยังจะคบกับมันเหรอเอาไปคิดดีๆนะ ไม่งั้นมึงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาคอขาดบาดตายมันช่วยมึงไม่ได้ กูบอกได้แค่นี้แหละทุย